สวัสดีจ้า อากาศก็บ่ดีคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดด แม่น้อยสิ <coughs> อันนี้มันเป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ แม่น้อยสิรวบรวมกระถางให้มันเป็นนั่น เดี๋ยวแม่พินจะได้ยกซอย มื้ออื่นสิยกไปบ้านแม่ ให้แม่พินนะคะ นี่ค่ะ ซ้อนให้มันเป็นระบบระเบียบ มันจะได้ยกง่าย ให้แม่พินขึ้นมายกซอย ยกไปใส่ ยกไปบ้านแม่พินนะจ๊ะ เพราะว่าแม่น้อยเซาปลูกแล้ว ไม่ปลูกแล้วนะ เดี๋ยวพลาสติก เดี๋ยวซ้อนก่อนพี่น้อง ซ้อนกันก่อนเนาะ โอ้ย ว่าสิซ้อนกันพี่น้องได้เบิ่งอากาศ ของทิ้งก็หลายนะ อากาศก็บ่ดี เนี่ยแม่น้อยซ้อนกันให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่าใดเนาะ เป็นไดพี่น้อง หลังจากเปลี่ยนกระถางแล้วมันก็อยู่ จะดูดีหรูหราแน่เนาะ สวยงาม เปลี่ยนกระถางแล้ว หมดบ้านก็สิมีตัวนี้กับ อันต้นกล้วยไม้ที่ลูกสาวพ่อใหญ่ให้อยู่ในห้องนอนพ่อใหญ่ ในห้องแม่น้อยก็บ่มีแล้วค่ะ บ่ปลูกแล้วค่ะ เฒ่าแล้วนะคะ บ่ชนะขนดินขึ้นมาเทิงบ้าน พี่น้องเมื่อย ชื่นชมเอา คันอยากเห็นดอกไม้งามก็ไปย่างชื่นชมเอา นำข้างนอกหรือว่านำห้างเอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งจัดกระถางแล้วสิเป็นจั่งใดต่อ นี่จ้ะ แม่น้อยเอากระถางยาวกับปุ๋ย กับพวกเป็นพวงกระป๋องเล็กกระป๋องน้อยใส่ถุง เวลาเอาลงไปมันสิง่ายเนาะ ส่วนกระถางใหญ่นี่ให้แม่พินแบกลงไป แม่น้อยเอาเหลือไว้อันเดียว สมบัติแม่พิน เพราะว่าเดี๋ยวแม่น้อยสิเปลี่ยนกระถางนั่นนะคะ มาใส่ในตัวนี้ ต้นนั้นเขาเอิ้นหยังก่อน แม่น้อยสิเปลี่ยนแก้วมังกรค่ะ เปลี่ยนแก้วมังกรไปใส่กระถางนั่น เฮ็ดมันเดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง <laughs> ขึ้นไปขึ้นมา เฮ็ดก่อน เฮ็ดก่อนคราวเดียว ไปต่อเฮา โอ้ย ตอนนี้ก็หอบแห้งๆ แม่น้อยบ่เอาไว้หลาย เอาไว้แค่นี้ ส่วนนี้ใส่แม่พินไปขยายพันธุ์ใส่หน้าต่าง มันบ่แดด มื้ออื่นมันก็ไปปลูกทันอยู่ค่ะ ชุดนี้นะคะ เซตนี้ ถุงดำนี้ แล้วก็กองนี้ ให้แม่พินไป ส่วนต้นบาน แม่น้อยจะเอาไว้แค่ต้นเดียวค่ะ หามันเกิด หามันเกิดเนาะ หามันบ่เกิดก็แล้วไป ส่วนอีกกระถางหนึ่ง ซุมนั้นให้แม่พินเอาไปหมดค่ะ ส่วนถุงดำข้างในนั้นมันจะเป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวแม่น้อยไปทิ้งเอง ตัวนี้มันเป็นกระถางแม่พินให้มา สิเก็บไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็เลยก็มาเปลี่ยนกระถางใส่ใหม่ค่ะ เพราะว่าเก็บไว้ถ้าเบิ่ง อันนี้เอามาจากบ้านเก่าแม่พินตั้งแต่ตอนพ่อใหญ่ยังบ่ตายเนาะจ้ะเนาะ แม่น้อยก็เลยสิเก็บไว้เป็นที่ระลึกจักหน่อย ส่วนดินนี่ก็สิเอาไปทิ้งพร้อมอันนั้นละ ถ้าต้นหว่านดอกทองบ่ขึ้นก็สิเทลง แล้วก็สิไปหาทางถิ่ม หรือบ่ซั้นสิถามแม่พินว่าสิเอาไปถมดินหม่องมันหลุบๆ บ่ ไปผสมกับดินอยู่หลังบ้าน สิได้เคลียร์ เดี๋ยวสิถามนางมื้อนี้แหละ หลังจากอัดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นนางสิได้ฮู้ว่ามื้ออื่นนางสิต้องขึ้นมาเทิงบ้าน มาหอบกระถางลงไปซอยแม่ย่าน้อยใส่รถ แล้วก็เดี๋ยวชั้นที่แม่น้อยเคยปลูกผักนะคะ อยู่ตรงนี้ บ้านน้อยนะ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปรื้อมื้อหลัง เพราะมันอยู่ในห้องเก็บของ เอาเทื่อละอย่าง เพราะว่าใส่ในรถน้องขวัญไปบ่หมดดอก ต้องเอาแต่ซุมกระถางนี่ไปซะก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาบ้านน้อย แม่น้อยสิได้ไปจัดห้องข้างล่าง ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านแม่พินมันเหมาะกับการปลูกผัก ปลูกดอกไม้ และอีกอย่างหนึ่งในบ้านแม่พินยังบ่มีกระถางต้นไม้ บ่มีดอกไม้ปลูกในบ้าน ก็เลยว่าเอาไปเฮ็ดเอาเอง ไปพัฒนาเอาเอง อยากไปปลูกวางอยู่ไส เพราะว่ามันมีถาดรองถาดหยังให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เอาละจ้ะ นี่อีกหนึ่งเวียกหนึ่งงานสำหรับมื้อนี้นะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ